ตอนนี้แพทอยู่ที่คอสโก้ มาซื้อของใช้ในบ้าน โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยวันนี้ทำงานบ้านด้วย ทำงานบ้านทำอะไรหลายอย่างนี่คอสโก้เพิ่งเปิดนะ เปิดปุ๊บก็เข้ามาปั๊บเลย ก็จะดี ไม่มีคนดีเงียบดีชอบ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามีอะไรจะซื้ออะไรได้อีก เอออย่าเพิ่งปิดกล้องดีกว่า จะซื้อนี่ จะซื้อ พวกซีฟู้ดอะที่มัน mix อะ ตรงนี้มันไม่มีแล้วอะซีฟู้ด mix อะอยู่ตรงไหนอะ เขาย้ายไปไหนอีกแล้วอะ โอ้โห ฉันก็ต้องตามหาของอีก ซื้อเห็ดหน่อย ขอกด กล้องต่ำๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่อยากให้ติด บุคคลที่สาม แพทก็จะ นี่ลูกอะไรอะเยอะแยะเลยเนี่ย นี่อะไรกีวีโอ้กีวีนี้มันเปรี้ยวนะเนี่ย เปรี้ยวหรือหวานนะ ท่าทางมันจะสุก เคยซื้อไปมันเปรี้ยวกินไม่ได้เลย เดี๋ยวไปดูเห็ดดีกว่า ซื้อเห็ด เห็ดใส่ ต้มยำ เตรียมไว้เลย เอาที่มันสดๆหน่อยนะ คราวที่แล้วซื้อไปเก็บไม่ได้นานเลย นี่ก็สดแล้วแหละแบบว่า เห็ดใส่ต้มยำอะ สดดีไม่ดีไม่รู้ เออขอดูหน่อย ขอเลือกหน่อย ขอเลือกหน่อยนะจ๊ะ อันนี้เห็ดอะไร อันนี้เห็ดแบบอันใหญ่ๆอ่ะ เออ คุณแพทก็เลือกของอยู่ มันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ เอาอันนี้แหละไป แพทก็จะซื้อสับปะรดเอาไปผัด ผัดปลาใส่สับปะรดอ่ะ เอาฉ่ำๆเอาหวานๆโอ้ยมันช้ำนะเนี่ย ดูดีๆนะมันช้ำนะเนี่ย พี่จับดูเละเลยอ่ะ เขาก็แทกกันมามันเลยช้ำ เอาเขียวๆหน่อยแล้วกันเพราะเรายังไม่ได้ผัดเลย ไอ้คนนั้นเขาก็เลือกอยู่ ช้ำอ่ะ2เหรียญ99แต่ว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยช้ำ ถ้าช้ำนะมันจะเละ ถ้ามันช้ำเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันอะไรนะ มันจะเน่า เนี่ยช้ำ ทำไมสับปะรดช้ำทุกลูกเลยไม่เข้าใจ เขากองกันมามั้งไม่ได้ สงสัยจะโยน ตุ๊บโยนตับมันก็เลยช้ำหมด ช้ำหมดแล้วมันก็จะเน่าข้างในเด้อจะบอกให้ แพทจะได้ไหมล่ะสับปะรดแพทอะ ลูกนี้พอนะก็ช้ำหมดเลย ลูกนี้พอไหวอยู่นะเอาไปแกง เอ๊ะพอได้อยู่เนี่ยลูกเนี้ย ช้ำทุกลูกเลยสับปะรด แล้วก็แกงไม่เยอะเอาหัวหนึ่งก็พอ แพทก็จะอยากได้เนื้อเดี๋ยวจะไปย่างกินที่บ้านน้อย เนื้อย่างอ่ะ อันนี้มันหมูหมดเลยอ่ะ ทำไมเนื้อไม่มีเลย ต้องใส่เนื้อย้ายไปฝั่งโน้นอีกแล้ว เนื้อ โอ้โหแพ็คใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วจะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย จะเอาเนื้อไปย่างกินมีแต่แพ็คใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่มี มีแต่แพ็คบ็อกบิ๊กบิ๊ก9 เหรียญ40โอ้ ไปซื้อข้างนอกดีกว่าถ้างั้น แพ็คใหญ่มาก ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปซื้อ99ก็ได้ ถ้าจะซื้อถุงขยะ ถุงขยะแบบนี้แหละที่ต้องการ13แกลลอนจดมาแล้วสามีบอกให้จดมา เอาที่มัน13แกลลอน200ถุงนะ200แบ็ค โอเค เอาอันนี้เลย <laughs> กี่บาทเนี่ย 13.99 เหรอเอาอันนี้เลย ไปรูด โอ๊ยทำไมกล้องแพทมันมัวมัว มันมัวมากเลยนะ อ๋อรู้แล้ว โฟกัสอันข้างล่างนี้ วางก่อน13แกลลอน แล้วจะเอาอะไรอีกถุงขยะได้แล้ว เห็ดได้แล้ว น้ำมันข้าวสาร เห็นมีข้าวสารคอสโก้มีข้าวสารขายเดี๋ยวไปดูก่อน ดูกุ้ง เราจะซื้อกุ้ง กุ้ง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  กุ้งไซส์นี้นะ 13 บาท ไอ้ไซส์ข้างล่าง 17 บาท น้ำหนักกี่ปอนด์ 2 ปอนด์ น้ำหนัก 2 ปอนด์ เราก็จะเอากุ้งไปทำ อันนี้ก็จะเอากุ้งไปทำทอดมันกุ้ง แล้วก็จะเอากุ้งไปใส่ อันนี้ 2 ปอนด์เหมือนกัน เอาตัวใหญ่กับตัวกลางๆไป เอาไปใส่ทำทอดมัน แล้วก็เอาไปทำ ต้มยำ ใส่ต้มยำมั่ง ใส่ยำมั่ง คละๆกันไป เราก็ใส่หอยด้วยไหมอ่ะ หอยนี่ อยากได้ไอ้ที่มัน seafood mix อ่ะ มันไม่มีอ่ะ อยากได้ seafood mix มันไม่มี แล้วก็นมเคเว่น เคเว่นเขาชอบกิน หมดอีกแล้ว หมดก็ซื้อ ยาคู ยาคู ซื้ออกไก่ เขาบอกว่า 10 ปอนด์นะ 20 เหรียญ 99 สามีชอบกินอกไก่ คงจะต้องซื้อแต่อกไก่แหละไป Chicken breast ก็คนละอย่างกัน อ่ะ สักถุงหนึ่ง ถังขยะ ต่างกันยังไง หลีกเขาก่อน เขาจะเอา มีซื้ออย่างนี้แหละไป อกไก่ ไอ้อย่างนั้นมัน อย่างนั้น อย่างนั้นมัน อ๋อนี่มัน thin slice นะ slices คือว่ามันบางมั้ง ใช่ไหม อ่านถูกหรืออ่านผิดก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวมีประเด็นอีกถ้าอ่านผิด ก็อ่านมั่วๆไป โอ้ย อ๋อ มัน thin นะคะ มันบางหน่อยเพราะเขาสไลด์มาแล้ว เดี๋ยวอ่านผิดก็จะมีประเด็นอีกนะจ๊ะ พยายามจะทำอะไร อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้6 ปอนด์ ไม่เอาดีกว่า อันนั้น น่องไก่นั้นเรามีแล้ว เราก็เอาแค่อกไป เดี๋ยวไปดูข้าวสารต่อ น้ำมัน 5 เหรียญ 99เอาไป2อัน น้ำมันทอด เอาน้ำมันทอด น้ำมันทอด ที่บ้านใช้น้ำมันเก่ง ใช้น้ำมันทอดของกิน เสร็จแล้วก็จะไปดูข้าวสาร นี่ข้าวสารที่ฝั่งนู้น ไปดูข้าวสารกัน ข้าวสาร 50 ปอนด์ อันนี้ข้าวสารอะไรไม่เข้าใจ นี่แหละเนี่ยจัสมินเนี่ยทำไมเหลือแค่2กระสอบ เนี่ยเอาไปเหลือแค่2กระสอบเองเอาไป1กระสอบ
But you get the less sodium, right?
นี่ข้าวสาร ไทย
Yeah, you don't want to get a. You have some
ไทยหอมมะลิเนี่ยไทยหอมมะลิจัสมินไรซ์ <laughs> มาจากประเทศไทยไหมอ่ะ เหลือแค่2กระสอบเองเนี่ย จำได้ว่ากระสอบละ23เหรียญนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ50ปอนด์50ปอนด์ คอสโก้ก็มีข้าวหอมมะลิไทยขายด้วย ได้อะไรครบหรือยังไหน ดูโพยก่อน เจอแล้ววิตามินซี เดี๋ยวจอดรถหลบเขาหน่อย เดี๋ยวจอดรถขวางทางเขา เอาเข้ามุมๆหน่อย วิตามินซีนี่500 500อันนี้มันต้องเอา1,000 แกรมนะ นี่วิตามินซี1,000 แกรม โอเค9 เหรียญ 99โอเค ครบเรียบร้อย ดูสิ ถุงขยะน้ำมันทอดก็ได้แล้ว กุ้งนี่เอาไปทำทอดมันกุ้ง เอาไปทำทอดมันกุ้งกับต้มยำกุ้ง โอเค เห็ดก็เอาไปใส่ต้มยำเห็ดพอหรือเปล่าเนี่ย แพ็คเดียว พออยู่มั้ง โอเค ตามนั้นเดี๋ยวไปคิดตังค์เลย ครบเรียบร้อยบริบูรณ์ โอเคจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวจะข้ามไป99ด้วย จะไปซื้อไก่ให้น้อย น้อยโทรมาสั่งให้ซื้อไก่ด้วย1ตัว โอเค เดี๋ยวข้ามไปซื้อไก่ก่อนดีกว่า